จัดเต็มในเรื่องแก้ปัญหาเรื่องรถกินยางสำหรับรถ D-Max All New ตัวสูงนะครับ รถ D-Max All New ตัวสูงมาดูกันว่า ทำไมถึงกินยางด้านในนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นตัวเลขมาแล้วครับ สังเกตได้ง่ายว่ารถ D-Max ออกมาป้ายแดงล้อหน้าขวาจะกินยางด้านในมากก็คือ อันนี้ติดลบเยอะครับ มันลบเยอะ ครับแล้วก็ ส่วน เรื่องการตั้งศูนย์นะครับ เราก็จะมาปรับตั้งที่ ลูกเบี้ยวนะครับ ลูกเบี้ยวมีทั้งหมด4ตัวนะครับ อันนี้คือรถรุ่นนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูอีกคันหนึ่งครับ <coughs> เป็นรถป้ายแดงนะครับ เป็นรถป้ายแดงเหมือนกันนะครับ รถตัวนี้เป็นตัว Fortuner ก็จะมีปัญหาเรื่อง พวงมาลัยเอียงขวานิดนึงทุกคันนะครับ ออกมาป้ายแดงนะครับ รถพวงมาลัยเอียงขวาเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ FC นะคันนี้ครับเป็นลองขับมาแล้วครับ พวงมาลัยเอียงขวา แล้วก็ รู้สึกว่ากินซ้ายนิดๆในช่วงความเร็ว 120 นะครับ ทีนี้ก็มาดูศูนย์ล้อกันนะครับ ศูนย์ล้อของรถคันนี้นะครับ เห็นไหมครับพวงมาลัยเอียงขวาเกิดจากว่าตัวเลขตัวนี้มันเพี้ยนครับ ไม่ตรงนะครับ เราก็จะตั้งที่ตัวเลขตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือว่าให้มันหายกินยางนะครับ นะซึ่ง รถคันนี้นะครับ รวมๆถือว่าใกล้เคียงศูนย์มากนะครับ แล้วก็ตัวเลขตัวนี้ก็ได้สวยครับ 1.9 ครับ ถือว่าสวยนะครับ ก็มุมโทก็โอเคนะครับ แล้วก็ตัวเลขนี้ ก็ใกล้เคียงครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ครับ มันเป็นแค่ตัวเลข balance เฉยๆมันสามารถ ดึงซ้ายขวาได้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ คนไม่รู้ก็อาจจะทำไมมันเป็น 17 นะครับ จริง ๆ ไม่มีอะไรครับ มันก็แค่เอา 19 19 มาแบ่ง 17 กับ 2 17 บวก 2 เท่ากับ 19 ครับ <coughs> คนดูไม่เป็นจะงงนะครับ 17 บวก 2 เท่ากับ 19 ถ้าเราเอา 19 หาร 2 มันก็ตก 8 ถ้าเราทำตัวเลขฝั่งนี้ 8 ฝั่งนี้ 8 ไม่ใช่เด็ ต้องเป็นเท่าไหร่นะ 8 ครึ่งเหรอ ไม่ใช่ ลืมแล้วตัวเลขไม่เก่งครับพี่น้องนะเอาเป็นว่า19 หาร 2เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไม่เก่งเลือกไม่เก่งนะ 9.5 เนาะ9.5 นะครับ มันก็จะเท่ากัน มันจะกลายเป็นขึ้นเขียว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 นะครับ ตัวนี้แก้นิดเดียวนะครับ ทีนี้รถป้ายแดงนะครับ Fortuner กับ Toyota อะไรนะ Rocco นะครับ จะมีปัญหาเรื่องกินยางด้านในล้อหน้าขวาครับ ก็คือล้อนี้ครับ วันนี้นะครับ FC นะ รถป้ายแดงของท่านนะครับโดดเดตุ่มดอกยางยังอยู่เลยครับ ถ้าไม่ตั้งศูนย์ในวันนี้ ดอกยางจะหายไปประมาณ 25% สำหรับรถ Toyota นะครับ แต่รถ D-Max คันนี้นะครับ ถ้าไม่ตั้งศูนย์นะครับ ดอกยางจะหายไปประมาณ 80% นะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่ง ส่วนล้อค่อนข้างจะเสียเยอะคันนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็วิธีปรับตั้งนะครับ FC นะสำหรับรถดีแม็กนะครับเราก็ปรับตั้งตัวนี้นะครับ ปรับตั้งตัวนี้นะครับ ปรับตั้งตัวนี้ ปรับตั้งตัวนี้นะครับ ให้มัน มาตำแหน่งนี้นะครับ ค่อนข้างจะเยอะอยู่ประมาณ1นิ้ว นะครับ อันนี้ก็ไม่ถึง1นิ้วครับ ก็เกือบเกือบนิ้วนะครับ ปรับตั้งแก้ปัญหาเรื่องกินยางนะครับ FC นะ ใครที่มีปัญหาเรื่องรถกินยางนะครับ มาเลยครับที่ร้านจันเซอร์วิสนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ที่เขาขีดไว้ครับ เราก็จะปรับตั้งตัวนี้ใหม่นะครับ นี่ที่เขาขีดไว้แล้วก็ปรับตั้งตัวนี้ใหม่นะครับ ไอ้ที่เขาขีดไว้นี่คือเป็นขีด standard ของรถคันนี้นะครับ ซึ่งออกมาป้ายแดงยังไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาขีดไว้ครับ <coughs> ขีดไว้ไม่ให้เราเคลื่อนที่ครับ นี่ครับ เราต้องมาปรับตัวนี้ใหม่ ปรับใหม่หมดเลยครับ ปรับใหม่หมดเลยเพื่อแก้ปัญหาเรื่องกินยางนะครับ การแก้ปัญหาแบบนี้เขาเรียกว่าแก้ปัญหาระยะยาวครับ FC นะ รถดีแม็กครับใครที่ใช้รถดีแม็กนะครับนะใครที่ใช้รถดีแม็กซื้อมาป้ายแดงเมื่อ3 เดือนที่แล้ว2 เดือนที่แล้วยังไม่ได้ตั้งศูนย์ก็รีบมาตั้งนะครับ FC นะมาตั้งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวรถท่านกินยางนะครับ ขนาด Fortuner นะครับ Fortuner ยังต้องตั้งเลยนะครับ มีหลายคนที่ใช้ Toyota TRD Fortuner นะครับ ยางก็แพงนะครับล้อก็ใหญ่นะครับ ต้องตั้งศูนย์นะครับ ถ้าไม่ตั้งเดี๋ยวกินยางนะครับ ถามว่ากินเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะมากครับ แต่กินแน่นอนครับ กินแน่นอนครับนะกินแน่นอนนะครับ ก็ FC หลายท่านก็ไว้วางใจร้านจันทร์เซอร์วิสเนาะใครอยากจะทำช่วงล่าง อยากจะ ตั้งศูนย์ก็มาที่นี่ครับ มาที่นี่ที่เดียวคือจบแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับ ขอบคุณครับ เอา camber ฝั่งนี้